เฮ้ยใส่รองเท้าอีหยังวะ เฮ้ย ถามกูว่าปากใส่รองเท้าอีหยัง บอกน้ำแน่
ป๊อปคอร์นมีหยังบ่
โอ้ยป๊อปคอร์นบ้านเธอบอก
เอา
ถามซื่อๆดอกอยากหูก็เลยถามซื่อๆดอก เที่ยว่าอยากใส่นำ
อยากเบิ่งบ่สั่น
อยากใส่เอามาเบิ่ง
งามบ่
ของเขาพี่ พี่งามกว่าอีก
ของเขางามกว่า
ป้าดจังไหนวะมีหวัดการตูน
ของเขาก็งาม เบิ่งมีหอดลูกหัวใจนี่
เออเหมือนแรงพาเขาไปซื้อในเด้อ
เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อน
โอ้เป็นอย่างตรงคิดเขาอยากได้
อยากได้ก็ไปซื้อเอา
อุ้ยมือแรงพาเขาไปซื้อในเด้อ
เออสั้นๆเขาจะพาไปไป
เออเปล่า
아침 햇살에 눈을 뜨고 핸드폰 시계를 보고 어제 준비한 옷을 입고서 서둘러 집을 나서죠. 매일 즐겨 듣던 노래를 혼자 흥얼거리고 익숙한 이 빌딩 사이를 혼자 걷고 있죠. Monday, Tuesday, every day 그럭저럭 난 잘 지내. 친구도 많이 만나고 요즘에 웃는 일도 많아졌어. Summer, winter, spring and fall 시간은 빨리 가는데 왜 나는 제자리에서 널 기다리는지. 너와 갔던 커피숍.